ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หน้าวัดน้ำโท้ง ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมือง จังหวัดลำปางครับ ตอนนี้น้ำเริ่ม ขึ้นสูงแล้วครับ เกือบถึงคอสะพานแล้วครับ ตรงนี้ครับ อันนี้ถนนเป็นถนนนะครับ ติด แม่น้ำนะครับ แม่น้ำตุ๋ยตรงนี้ไปไม่ได้แล้วครับ สัญจรไม่ได้ครับ อันนี้อยู่ตรงปากน้ำโท้งครับ ตอนนี้ก็มีมืด ครึ้มอยู่นะครับ เมฆฝนก่อตัวดำ ตึ๊บเลยนะครับ วันนี้อาจมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ถึง อ่า ถึงตอนเย็นเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ ด้านล่างน้ำเตรียมตัวอพยพขนของขึ้นที่สูงได้เลยครับ จุดจุดนี้เป็นจุดที่อันเป็นฝายชะลอน้ำ ของแม่น้ำตุ๋ยนะครับ ที่จะไหลลงไปแม่น้ำวังนะครับ ตรงซบตุ๋ยเนี่ยครับ อันนี้เป็นฝายชะลอน้ำ บ้านม่วงแง้วนะครับตำบลบ่อแฮ้วอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ อ่าตรง ตรงนี้ครับ มัน กันมาอยู่นะครับ ตอนนี้มันล้นล้นฝาย ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ เกือบขึ้นมาถนนแล้วนะครับ ตอนนี้ อีก อีกน้อยเดียวนะครับ โอ้โหว่าตอน ค่ำๆวันนี้มันจะล้นมาแล้วครับ ช่วงนี้ก็ฝน ก็อยากจะตกมาแล้วครับ จะมีฝน ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนถึงช่วงหัวค่ำเลยนะครับ น้ำเหนือก็ก็ไหลสมทบมาที่นะครับ น้ำ อ่าที่เป็น สายย่อยนะครับ เป็นอ่างย่อยห้วยหรือว่าอย่าง ต่างๆก็ไหลมาทบที่แม่น้ำตุ๋ยนะครับ เป็นมาจาก อำเภอเมืองปานนะครับ ที่จะไหลมาสู่แม่น้ำวังนะครับ อ่าอู่ที่อยู่ใต้ ใต้น้ำนะครับ ที่ติดติดแม่น้ำวังนะครับ เตรียมตัวรับมือครับ ปีนี้น้ำมาเยอะมากนะครับ เพราะว่าในรอบสามปีนะครับที่ว่าน้ำเยอะมากนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ท่วมไปสามครั้งแล้วนะครับ เอ่อเขาก็ต้อง เรียนรู้ธรรมชาติให้ได้นะครับ คาดว่าจะมีฝนจนถึงสิ้นเดือน กันยาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู สถานการณ์แม่น้ำวังนะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ อันนี้ครับเป็นแม่น้ำวังนะครับ อ่านี่ครับ แม่น้ำตุ๋ยนะครับ ที่ไหลออกมาตรงนั้นแหละครับ มาสมทบแม่น้ำวังตรงนี้แหละครับ นี่เป็นสะพานดำนะครับ สะพานข้ามรถไฟนะครับสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยครับตรงนั้นนะครับ โอ้ไหลมาสมทบติ๊กติ๊กนะครับตรงนี้ครับ เริ่มจะท่วมแล้วนะครับ น้ำมาปีนี้น่ากลัวมากเลยนะครับ นะครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ ของจังหวัดลำปางนะครับไก่ขาว โอเคครับ